เตรียมพบกับการรวมตัวตึงทางดนตรีของแก๊งวัยรุ่นชาวร็อกเลือดใหม่ ที่จะมาเขย่าความสนุกให้ทั่วสยาม พร้อมสร้างปรากฏการณ์สุดเร้าใจในซีรีส์แนว Drama Fantasy Coming of Age เรื่อง Rock and Soul จังหวะร็อก ปาฏิหาริย์รัก กับครั้งแรกของการร่วมมือกันระหว่างบริษัท บี วี มีเดีย แอด จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ช่อง เจ็ดHD และบริษัท VGI จำกัด มหาชน สร้างสรรค์ผลงานโดยผู้ผลิตมือรางวัลระดับเอเชีย บริษัท จูเวไนล์ จำกัด ถือฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวง เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา ยกทัพนักแสดงวัยรุ่นมากความสามารถ นำโดย ลูกอิชิคาว่า กันเศรษฐพงษ์ เจนกุลจิรานัท หนูดีบุญญพร วิวิทย์วิวิช และไมตี้ ธีรเดช ร่วมด้วยนักแสดงดาวรุ่งของช่อง เจ็ดHD ที่มาเสริมทัพความสนุก ซึ่งโปรเจกต์นี้นอกจากจะเป็นการผลึกกำลังของทีมนักแสดงแล้ว ความพิเศษอีกอย่างของซีรีส์คือโลเคชั่นหลัก บี ที เอส และสยามสแควร์ แหล่งรวมตัวของวัยรุ่นยุคใหม่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย PMCU และยังมีบทเพลงพิเศษยอดฮิต ที่ฟังกี่ครั้งก็โดนใจทุกครั้งอีกด้วย
กับ ก่อนเลยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้รวบตัวนักแสดงบวงสรวงกันนะครับ
ก็ตื่นเต้นครับ
พี่ยกขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
โอเคครับก็ตื่นเต้นครับก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับครับ
อ่าเรื่องราวเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับเรื่องราวมันก็สั้นๆนะครับมันเป็นอ่าวัยรุ่นคนหนึ่งอะครับที่เขามีความฝันอยากจะไปเล่นดนตรีที่สยามแต่นอกจากที่เล่นดนตรีแล้วยังต้องมีภารกิจที่จะแบบไปช่วยปลดปล่อยจิตวิญญาณด้วยนะครับโดยผ่านการแบบร้องขอจากยมทูตด้วยครับ
อืมทีมนักแสดงนี้เป็นไงบ้างครับ cast นี้
ครับแค่นี้ครับก็คือเราเลือกจากคนที่เล่นดนตรีได้จริงๆครับก็คือทุกคนอะมี skill ในการเล่นดนตรีอ่าได้ได้ได้ดีมากๆเพราะว่ามันเป็นเป็นวงร็อกอะครับเพราะฉะนั้น skill ในการเล่นดนตรีอะต้องแบบต้องดีมากๆนะครับ
อืมซึ่งทุกคนก็คือ
ครับ
skill การเล่นดนตรีก็คือได้หมดเลย
ใช่เล่นได้เลยครับมาปุ๊บเข้าฟอร์มเล่นเป็นวงได้เลยครับ
โอเคเอาความสนุกของเรื่องราวนี้มันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับจริงๆเรื่องราวนี้ครบรสคือมันมีทั้งเป็นทั้งเรื่องของดนตรีครับมันมีเป็นของวงร็อกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเรื่องของความฝันของการตามความฝันให้กับแบบเหมือนเด็กวัยรุ่นใช่ไหมครับแล้วก็มันมีเรื่องราวของแฟนตาซีเรื่องของวิญญาณด้วยครับมันก็เลยครบทุกรสเลยครับ
เริ่มเลย
ครับ
ค่ะถามถึงถามถึงการร่วมมือกันหน่อยค่ะ เกิดโปรเจกต์นี้ได้ยังไง
ครับ
ค่ะก็จริงๆ จูเวไนล์ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ร่วมกับทางช่องเจ็ดนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสแล้วก็ขอบคุณทางเอ่อ บี บี Media ด้วยนะคะทาง บี ที เอส VGI แล้วก็ทางเอ่อจุฬานะคะที่ได้มา collaboration กันในโปรเจกต์ที่เราแบบคิดขึ้นมาแล้วก็เราตั้งใจมากๆเพราะว่าโปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์เอ่อเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ฮีโร่อันนึงเลยของปีนะคะของบริษัท จูเวไนล์แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะได้ กระแสที่ดีนะคะจากนักแสดงหลายๆท่านนะคะที่มาร่วมกันก็มีแบบคนก็แบบมีพูดถึงนะคะว่าเอ๊ะแบบ เราได้ได้นักแสดงนะคะอย่างน้องลุกอย่างเงี้ยมาเล่นที่ช่องนะคะก็ก็สามารถที่ ติดตามนะคะกันได้เลยนะคะ
ทำไมถึงลงตัวด้วย นักแสดงคู่นี้
ครับก็จริงๆมันก็หนึ่งคือเราเลือกจากคนที่เล่นดนตรี ด้วยฮะเล่นดนตรีแล้วก็มาผสมกับตัว ตัวนักแสดงที่มันมีฝีมือการแสดงนะครับแล้วก็มันมีเกิดความแบบแปลกใหม่ขึ้นนะก็เลยเป็นที่มาของการรวมตัวตรงนี้ครับ
แต่ละคนแนะนำตัว
ครับ
ลุกก่อนไหมครับ
พี่ลุก รับบทเป็นอะไร
มาเลย
สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณ มากๆนะครับ ผู้กำกับด้วยช่องเจ็ดด้วยทุกคนที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับ ลุคอิชิคาวะนะครับรับบทเป็นการเป็น ทูต
ลุกเข้ามาอยู่ตรง
อ่าเดี๋ยวพี่ลุกขยับมาตรงกลางก็ได้ครับ
หรือว่าพูดใหม่ไหม
ได้
ได้ครับ
โอเคก็ ก่อนก่อนก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณ ทุกทุกท่านนะครับช่องเจ็ด ที่จะเป็นครั้งแรกที่ลุกจะได้ ร่วมซีรีส์เต็มๆกับช่องเจ็ดนะครับ ผมเคยเล่นเรื่องนึงสักแบบเล็กน้อยกับช่องเจ็ดมาก่อนนะแต่อันนี้จะเป็นแบบครั้งแรกที่ได้
พูดต่อได้
น่ารักมากน่ารักมาก ได้เล่นซีรีส์เต็มเต็มตัวนะครับ ตื่นเต้นมากๆ happy มากๆเป็นเกียรติมากๆด้วยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆก็ ลุคอิชิคาวะรับบทเป็นยมทูตนะครับรับบทเป็นการ สนุกมากขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันพูดนี้มันจะแบบ character ประมาณไหนยังไงฮะ
คือยมทูตเนี่ยจะมีความต้องการที่ ที่ต่างจากมนุษย์ปกตินะครับ ยมทูตเหมือนเขาจะทำตามหน้าที่ ที่ยมทูตทั้ง ในทั้งประวัติของยมทูตจะจะมีนะฮะเขาก็มีหน้าที่ที่จะพา คนที่หมดเวลา ในโลกนี้จะพาไปอีกโลกหนึ่งหรือว่าพาไปศาลตัดสินนะครับ เขาจะมีหน้าที่นี้แต่ว่าเราจะ รอดูกันว่า อนาคตของสองเด็กสองคนนี้จะจะจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขามี การขอร้องจากยมทูตอะไรบ้างเยอะมาก
เห็นบอกว่าไป design character นี้ยังไงฮะ
ผมคงต้องต้องทำการบ้านเกี่ยวกับว่า ยมทูตหน้าที่เป็นยังไงบ้างแล้วก็ จริงๆผู้กำกับ brief มาว่าอยากให้เป็น ยมทูตที่แบบว่า เข้าถึงง่าย กวนๆไม่ได้แบบนิ่งกริบแบบ คุณจะตายอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่อยากให้มันเป็นแบบว่า คุณอาจจะได้คุณอาจจะตายได้ กวนๆเอ่อทำให้เรื่อง แบบว่ายมทูตจะมี ให้คนมองเขาในอีกแบบหนึ่งได้ครับ
แต่เราได้เล่นดนตรีด้วยไหมหรือไม่หรือไงฮะ
อ่าเท่าที่ผมอ่านผมอาจจะมีบ้าง แต่ว่าเหมือนจะเป็น ยมทูตที่แบบว่าในโอ๊ะเล่าไม่ได้
อ่า
น่าน่าจะเล่าไม่ได้ เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอเค
อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้าง
แก๊งแก๊งนักดนตรีหน่อยครับ
อ่า
กี่คนบ้างมีใครบ้างกี่คนมาเลย
ครับผมก็สวัสดีครับผม กันชาลีครับผมรับบทเป็นปุณครับ
สวัสดีครับ ผมวิวิทย์ปรุลินนะครับ รับบทเป็นโจอี้นะครับ
สวัสดีค่ะ เจนกุญเจนานัทค่ะ รับบทเป็นอลิสค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูดีบุญญพร รับบทเป็นนานะค่ะ
สวัสดีครับ ไมตี้ธีรเดชรับบทเป็นบอมเบย์ครับผม
อ่ายังไงสรุปได้ชื่อวงกันหรือยังฮะ
ชื่อวงชื่อว่า Rock and Soul ครับผม
ชื่อวง Rock and Soul เลยเป็นไงบ้างอ่ะวงเราเป็นยังไง
ใช่ ก็ต้องบอกว่าผมตำแหน่งของผมคือเอ่อนักร้องนำแล้วก็เป็นมือกีตาร์ด้วยครับ
ส่วนผมเป็นมือกีตาร์สุดเท่ครับผม
มือกีตาร์สุดเท่ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค
ส่วนเจนรับบทเป็นมือคีย์บอร์ดค่ะ
หนูดีรับบทเป็นมือเบสสุด fierce ค่ะ
ทำไมทุกคนเติมกันหมดเลยนะ
ต้องเติมด้วย
งั้นเป็นบอมเบย์ครับรับบทเป็นมือกลองสุดสุดสุดอะไรดี
สุดปัง
สุดปังสุดปังครับผม
อ่าการหยอดเป็นไงบ้างครับรวมตัวกับเพื่อน
ก็รู้สึกเหมือนกับได้ย้อนไปช่วงเรียนมปลายจริงๆครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็อ่าทำงานเป็นศิลปินเพลงจริงๆครับผมออกทัวร์ออกอะไร ซึ่งก็อ่าห่างหายจากการแสดงไปมี สาม ปีได้นะครับจากช่วงที่ได้เล่นซีรีส์เล่นหนังก็ที่ตัดสินใจมาเล่นเรื่องนี้เพราะว่าเราอ่านบทแล้วเรานึกถึงตัวเราเองตอนที่อยู่มปลาย ว่าเราก็เป็นเด็กที่เอ่อคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินเพลง แล้วก็เคยฟอร์มวงกับเพื่อนแบบนี้เล่นไปแข่งไปลองประกวด Hot Wave ไปประกวดงานโรงเรียนต่างๆครับซึ่งซึ่งพออ่านบทก็รู้สึกว่ามัน relate กับเรามากๆ แล้วก็ มันผลักดันให้คนที่ดูมีความฝันแล้วก็สู้เพื่อมันครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาอ่าถ่ายทอดตรงนี้ให้ดีที่สุด
ๆอ่าใน part ดนตรีไม่น่าห่วง part การแสดงได้มาเล่นกับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ
อ่าเรื่อง part การแสดงรู้สึกว่าอ่าผู้กำกับเลือกพี่เออเลือกมาได้ดีมากๆครับเพราะว่าเพราะว่าเคมีเข้ากันได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่จะเจอกันเลยครับผมก็
เข้ากับเจนใช่ไหม
ใช่อาจจะมีความเรียกว่าอายุห่างกันนิดนึงใช่ไหมใช่ไหมพี่เจน
ห่างกันนิดนึง
ไม่ไม่มี
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่มีไม่มี
เราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันครับผมก็ความจริงไม่มีอะไรน่าห่วงเลยครับรู้รู้สึกว่าเราคือผมก็ได้ไปเวิร์กช็อปการแสดงแล้วก็ดนตรีกับทุกคนมาแล้วครับผมก็รู้สึกว่าเรามีความเป็นวงดนตรีจริง ๆ เพราะว่าทุกคนมี passion เรื่องดนตรีกันเหมือนกันหมดครับผม
อ่าเจนค่ะเป็นไงบ้างคะบทนี้
ก็ ตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าค่อนข้างย้อนวัยนิดนึง
เยอะไหมคะ
อุ๊ย ไม่อยากนับนิ้ว ไม่กี่ปีไม่กี่
เออ
เพื่อนเพื่อนๆกันหกสิบเจ็ด ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็รู้สึกท้าทายกับตัวละครด้วย เป็นบทที่อยากเล่นมานานแล้ว
อืม
ใช่
เราเคยเห็นแบบ part นักร้องเนาะเป็นแบบไอดอลอะไรเงี้ยพอวันนี้ได้มารับบทเป็นอะไรนะคะเป็นแบบ
อลิสค่ะ
อ่า
เป็นเป็นมือคีย์บอร์ดของ
เป็นมือคีย์บอร์ด
ใช่
อ่าเรื่องการเล่นคีย์บอร์ดของเราเป็นยังไงคะ
ว้าว amazing เอาตรงๆคือหนูก็ไปฝึกมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ใช่
เนาะฝึกมาเลย
ถูกต้องค่ะ
พอได้ฟอร์มทีมเริ่มฟอร์มทีมกันไปบ้างแล้ว ได้เริ่มเล่นดนตรีกันไปบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีไหมคะเพื่อน
สุดยอดที่สุดในโลก
ปัง
ๆ ขอความจริงใจในณจุดๆนี้
ใช่ไปทัวร์ได้เลย
อืม
จ้างได้ Rock and Soul
เพราะเพราะเพราะมาก
เพราะอะไรถึงเล่น
ไม่ได้มาดูสักรอบ
อ่านานาเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นบทที่ท้าทายดีค่ะ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยหนูเล่นกีตาร์แต่ว่าในเรื่องนี้ต้องมาเล่นเบสก็ฝึกเล่นเบสเพื่อเรื่องนี้เลย
ก็มีการฝึก
ใช่
แต่ละคนก็ถนัดต่างกันเนาะซ้อมๆด้วยกันบ้างไหมอ่ะ
ก็มีที่ไปเวิร์กช็อปก็ได้ซ้อมด้วยกันค่ะ
วิวิครับเป็นไงบ้าง
ครับ ส่วนผมก็ตรงตำแหน่งเลยครับ ในชีวิตจริงก็เล่นกีตาร์อยู่แล้ว ในเรื่องนี้ก็ได้มาเล่นกีตาร์เหมือนกัน ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณพี่เออที่เลือกผมมากๆเลยครับ เพราะว่าแบบเป็นอีกหนึ่งความฝันผมเลยที่แบบเฮ้ยได้เล่นกีตาร์แล้วเป็นตัวละครด้วยก็รู้สึกดีใจ
อ่ะเดี๋ยวทั้งหมดจะต้องไปแบบว่าถ่ายทำกันที่สยามเนาะเล่นดนตรีกันที่สยามเลยอ่ะเป็นไงบ้างครับพร้อมไหม
ในคือส่วนของผมอ่ะตอนที่ผมเป็นศิลปินครั้งแรก ตอนที่เข้าค่ายเพลงครั้งแรกครับ เวทีแรกของผมคือเป็นเล่นที่สยาม
โอ้
เวทีนั้นเลยตรงแบบสยามสตรีทตรงนั้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ ที่จะบุญก็จะไปโชว์ที่สยามเหมือนกัน ทุกคนจะไปโชว์ที่สยามอ่าแสดงครั้งแรกเหมือนกันอะไรอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆที่ได้ไปโชว์
ใครผ่านไปผ่านมาเจอก็มาฟังได้นะฮะ
ใช่ เพราะว่าเราจะซ้อมดนตรีกันไปเล่นจริง ๆ เลยในวันนั้นนะครับ
อ่าโอเค
อ่ะภูมิบ้างค่ะ
บ้าง
อ่ะในฐานะแบบเราเป็นนักแสดง
ครับครับ
มีนักแสดงเลือดใหม่ของช่องเจ็ดมาเยอะเลยมาเสริมทัพเรื่องนี้
เออ
ผมลบ
ครับผม
อ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง มีนักแสดงมา
เชิญฮะ
สมทบเยอะเลย
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบเราตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ยอมรับตรงๆว่าเครียดด้วย เพราะว่าไม่เคยเจอกับทีมงานผู้กำกับหรือว่านักแสดงเลย แต่ว่าวันนี้พอได้มาเจอแล้วแบบเห็น energy ของแต่ละคนอะคือชอบมากๆ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันมีเคมีใหม่ ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกสนใจอยู่ตลอดเวลา รวมถึงอันนี้ก็เป็นพูดเป็นตัวแทนของแบบนักแสดงช่องเจ็ดด้วย ไม่รู้พูด character ได้ไหมพูดได้เนาะ
นิดนึงนะ spoil นิดนึง
อ่าโปรดไฟลุกครับตัวภูมิอ่า ลุกจริง ๆ นะครับเออซึ่งบทนี้เป็นบทที่ภูมิไม่เคยได้รับ
อืม
ไม่เคยเล่นบทสไตล์นี้ ไม่เคยเล่น character ประมาณนี้เลย ก็แอบกังวลแอบเครียดเหมือนกัน แต่ว่าพอทำการบ้านไปเรื่อยๆ อ่านบทไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ อู้ สนุกมากบททุกตอนสนุกมากๆ รวมพอมาถึง part ตัวเอง ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด
ผมครับฝากหน่อยว่านี่เป็นอะไรแบบใหม่ๆกับทางช่อง 7HD เนาะ
ก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับทางช่อง เจ็ดHD ด้วยที่ได้รับการร่วมมือจากหลาย ๆ ทาง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ภูมิรับรองว่าสนุกเข้มข้นและทุกคนต้องติดตามชมแน่นอนครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวขอทีมนักแสดง ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับน้องลุกน้องกันก็ได้ครับ อ่ะรอ ติดตาม
Yeah, man.
Let's go man.
The series is gonna be great.
Yes.
Very, very excited about it. ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับอ่า
เออ
Rock and Soul
จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักครับ
Yes รับรองว่าครบรสสนุกสนานดูง่ายนะครับ
แน่นอนครับ
แล้วก็ทัชใจจริงๆอ่า
อ่า โอเคขอบคุณครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
ค่ะ อินเสิร์ตก่อนนะทุกคน